วางอวนหรือเก็บอวน มีเรียกเรือกล้วยมาโชว์ด้วย ตูม อารมณ์ใกล้ๆเรือก็ใส่อย่างนั้น คว่ำไปแล้วเรือเห็นปะเรือ
เฮ้ย
ตอนหน้าโบ๊ท
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
อืมบรรยากาศทะเลเขาเต่า หัวหิน
บรรยากาศดีมาก เฮ้ยกูเอาดีถ้าเราไปยืนตรงนู้นน่ะเราเงยมองฟ้ามันจะเห็นว่าก้อนเมฆเป็นรูปหัวใจ
นะมีด้วยเหรอ
นั่นน่ะ
ก้อนไหนเป็นรูปหัวใจเอากดติดตามชม
นั่นไงบานาน่าโบ๊ท ล่มเนี่ย